สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราชาวกระชากมาแข่งแบดอ่อชิวๆอะไรนะวิกเตอร์ แบดมินตันคัพสองศูนย์หนึ่งสามนะคะ วันนี้เราขอสัมภาษณ์นักกีฬาว่ารู้สึกยังไง
นักกีฬา
เธอ
ครับอ้าว
อ้าวพี่หน้าไปไหนอ่ะอ๋อ
อยู่นี่ อยู่นี่อ๋ออยู่นี่
นี่
รู้สึกยังไงบ้างคะกับการมาแข่งขันในครั้งนี้
รู้สึกเพลียมากเลย
เบียร์
เพลียตั้งแต่เมื่อคืนแล้วอ่ะ
ทำไมเหรอครับทำไมเหรอ ทำไมเหรอเมื่อคืน
เมื่อคืนแม่ง
เมื่อคืนกี่ยกครับ
โอ้โห มันนับไม่ถูกอ่ะ มันเหนื่อยมากเลย
ยกเดียวแต่หลายซอย
เมื่อ
เอาเข้าสุดซอยปะเนี่ย
ทำไมมึงต้องประจานอะไรขนาดนี้วะเฮีย
ป้าเขาก็เขิน
ออกสื่อ
สกปรกเฮีย
เปลี่ยนคำถามค่ะ
เดี๋ยวแม่งลงยูทูบเฮียอะไร
คุณคะคุณคะ อีเสื้อขาว มึงอะค่ะ มึงอะมึงอะค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะกับครั้ง
อ่า
เออพี่เจ็บไปหน่อยดิ
นี้ค่ะ
เดี๋ยวไอ้นั่น
ง่วงดี
ง่วงดี ง่วงดี ผู้ชายเป็นไงบ้างคะน่ากินบ้างไหมคะ
เฮ้ยอย่าพูดหน่อยดิ
ไม่เลย
ไม่เลยเพราะรู้ว่า
ได้หมด
อ้ายตายแล้ว แรงก็ตรงเนี้ยแหละค่ะอุ้ยตายตายเอาคนนี้บ้างค่ะ ท่านสสให้เกียรติกับเรามากค่ะ วันนี้
ดีครับ
ดีดีใช่ไหมคะ บรรยากาศดี
ดีครับผมเหมาะสมกับท่าน
สสมัยหน้าลงสมัยหน้าลงเบอร์อะไรครับ
พักไหนครับมาพักไหนครับ
ถังขยะจบครับ
พักยาจก
หาอะไรหาอะไรกินตามถังขยะฮะ
เราได้ข่าวว่าท่านนี่เลื่อนไฟให้ลงตรงดอนเมืองนี่ใช่หรือเปล่าคะ ท่านหรือเปล่าคะ
เปล่าครับ ต้องปะยางเครื่องบิน
อ๋อ
แตก แวะนิดนึงแวะนิดนึงไม่มีอะไร
ก็ไม่ยอมไปลงสุวรรณภูมิสักทีลงดอนเมืองไปก่อน
ครับขอบคุณครับ
คนนี้คนนี้คนนี้มาคนนี้ค่ะ ตามกูสิคะ ตามกู กูพิธีกร รู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้
What?
โอ้
Well, that's I'm I'm forced to play here. I don't I don't know what what I can do like now. Huh?
ว้าว
Yes, okay. Uh,
ย่าย่า น้าบอกว่า thank you อ่า อีกรอบนะคะ มาทำไมคะ
ครับ
มาทำไม
น้าเหรอ
เออ
น้าเขาบอกว่า ไอ้สัตว์เนี่ยกระชากแม่งคุยถอกอะไรเนี่ย
นะคะ ฟักน้าเต็มหัวหนูเลยค่ะนะ
ฟักอะไรฟักอะไร
แล้วเราจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกๆท่านนะคะ แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
guess what?